และในวันนี้นะครับที่ห้องประชุมเจ้าฟ้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมมหกรรมสุขภาพดี Good Health at Phuket ภายใต้โครงการ Long Life Thai Fit ฟิตกายฟิตใจต้านภัย NCD ครับ ซึ่งภาพบรรยากาศที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้นะครับเป็นที่ห้องประชุมเจ้าฟ้ามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ตนะครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้เป็นประธานเปิดงานพร้อมร่วมกิจกรรมออกกำลังกายกับประชาชนและรับฟังเสวนาหัวข้อ Healthy Move and Smart Club ภายในงานนะครับมีผู้แทนจากภาครัฐและภาคการศึกษาเข้าร่วมอย่างคับคั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวนะครับว่าได้ดำเนินการครบทั้ง 4 ภูมิภาคของประเทศแล้วได้แก่จังหวัดพิษณุโลกสมุทรปราการขอนแก่นและล่าสุดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งมีประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 5,000 คนสะท้อนความสำเร็จในการส่งเสริมกิจกรรมทางกายและการสร้างความตระหนักรู้ในการดูแลสุขภาพเพื่อลดความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือ NCD อาทิโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงและโรคหัวใจครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าคนเราเนี่ย มีอายุที่ ธรรมชาติให้มาเนี่ย มากกว่า100 ปีทุกคน แต่ว่าเราไม่สามารถรักษาสิ่งนั้นไว้ได้ แต่วันนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขค้นพบแล้วว่าการรับทานอาหารให้ถูกนะการออกกำลังกายให้เพียงพออารมณ์แจ่มใส ยังสามารถดึง ความเป็นธรรมชาติเรื่องของอายุของเราได้ มันจะเป็น100 ปีนะครับเป็นอย่างต่ำครับขอบคุณครับ
ค่ะส่วนที่จังหวัดพังงานายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดโครงการบริการทุกช่วงวัยด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุขอสม.มั่นคงสาธารณสุขเข้มแข็งเพื่อคนไทยห่างไกล NCD ณ ลาวิต้าซาน่าเขาหลักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาพร้อมรับฟังข้อเสนอแนะในการผลักดันพื้นที่ให้เป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขกล่าวว่ากระทรวงให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพประชาชนทุกช่วงวัยโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งปัจจุบันมีจำนวนกว่า 14 ล้านคนหรือราว 21% ของประชากรไทยต้องเผชิญกับความเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCD และปัญหาสุขภาพอื่นๆเช่นการมองเห็นการได้ยินและสุขภาพช่องปากโครงการนี้จึงถูกจัดขึ้นเพื่อยกระดับการเข้าถึงบริการสุขภาพส่งเสริมความรู้ป้องกันโรคลดภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในทุกมิติภายในงานมีผู้เข้าร่วมกว่า 1,500 คนพร้อมมอบเครื่องช่วยฟัง 9 เครื่องและบูธบริการสุขภาพ 11 คลินิกและบริการรถสุขภาพจิตเคลื่อนที่ นอกจากนี้นายสมศักดิ์ยังได้พบปะผู้ประกอบการภาคเอกชนและภาคประชาสังคมเพื่อรับฟังข้อเสนอแนะในการพัฒนาเมืองตะกั่วป่าให้เป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพในระดับประเทศและสากลทั้งในด้านการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางการแพทย์การเพิ่มศักยภาพโรงพยาบาลและบุคลากรการปรับระบบประกันสุขภาพและการวางระบบรองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในพื้นที่ท่องเที่ยวด้านภาคเอกชนก็ยังมีข้อเสนอให้มีการจัดทำมาตรฐานรองรับธุรกิจด้านเวลเนสพร้อมจัดระบบ Ecosystem ด้านสุขภาพที่เอื้อต่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพื่อส่งเสริมภาพลักษณ์จังหวัดพังงาให้เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงสุขภาพอย่างยั่งยืนในอนาคต